สวัสดีครับ คุณผู้ชมผู้ฟังที่เคารพ พบพ้อกับพ่อใหญ่วาเช่นเคย กับช่วงเรื่องเล่าอ่านเจอ วันนี้หลายผู้หลายคนที่รอหัวขวนอยู่จะไม่ได้หัวขวนนะ เนื่องจากเรื่องวันนี้มันไม่น่าหัวขวนนะ มันเป็นเรื่องเศร้าซึ้งน้ำตาจะไหล ถ้าหลายๆคนฟังจบแล้ว อาจจะร้องไห้ก็ได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายปีเติบ ได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอยู่นำกันสองคนแม่ลูก แม่ของเขานั้นเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาหลายปีเติบ แม่หญิงคนนี้เป็นลูกสาวของยายอันนี้ ดูแลแม่มาโดยตลอด เมียนขี้เมียนเยี่ยวเมียนตดให้เธอ โดยที่เขานั้นไม่เคยขี้เดียดแม่ของตนเลย ปีแล้วปีเล่าผ่านไป วันแล้ววันเล่าผ่านไป แม่หญิงผู้นี้ก็ดูแลแม่ของเธอเป็นอย่างดี โดยไม่ให้ขาดตกบกพร่องสิ่งใด ได้มีผู้ชายผู้หนึ่งหน้าตาดีรูปหล่อไม่เห็นความดีของอีนางอันนี้ ก็เลยมาชอบ แต่หมอนี้ไม่ใช่คนดีนัก ถึงเขานั้นจะเป็นหน้าตาที่หล่อมาก ผู้สาวในหมู่บ้านก็หมายปอง แต่เขาก็มาเรียกอีนางอันนี้ อีนางคนกตัญญูนี้ อีนางอันนี้ก็มักเขา เนื่องจากเขานั้นมีหน้าตาที่หล่อ และเมื่อเธอได้ยินว่าเขานั้นชอบเธอ เธอก็ดีใจจนสุดจะกั้น แต่เงื่อนไขที่เขามอบให้นั้นก็คือเขานั้นติแม่ของเธอ เขานั้นขี้เดียดแม่ของเธอ เธอก็เลยอุกอัง ก็เลยเล่าสู่แม่ฟัง แม่ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ลูก ลูกนั้นก็พาแม่ไปโผดเสียเถอะ ลูกจะได้อยู่กับผู้ชายคนนี้อย่างมีความสุข ลูกก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกแม่ ถ้าเอาไปโผด คนชาวบ้านแถวนี้ก็จะรู้ ก็จะแจ้งตำรวจมาจับหนู แม่ก็เลยบอกว่า ถ้างั้นก็พาแม่ไปโผดในป่าไกลๆ ลูกก็เลยตัดสินใจ ที่จะพาแม่ไปโผด เนื่องจากหลายปีแล้วที่เธอทำอย่างนี้มาดูแลมามันไม่มีอะไรดีขึ้น ตอนนี้เธอกำลังจะมีอนาคตที่สดใส เลยตัดสินใจพาแม่ไปโผด อีกทั้งเหตุผลหนึ่ง แม่เองก็สงสารลูกลิโตนลูก อยากจะเสียสละให้ลูกได้มีความสุข แม้กระทั่งชีวิตของตนแม่ก็ยอม อีนางอันนี้ก็เลยพาแม่นั้นขี่รถไปต่างจังหวัดไกลๆเลย ไปแถวภูแถวผาแถวไม่มีคน เสร็จแล้วก็เลยเกลี่ยแม่ย่างเข้าไปในป่า ในระหว่างทางนั้นเอง แม่เขาอยู่หลังอยู่ทางหลังของลูกสาว ลูกสาวก็ย่างไป แม่เขาก็หักไม้ไปนำทาง แต่ไม่รู้หักไปทำไม จนในที่สุด อีนางอันนั้นก็พาแม่เข้าไปในป่าลึก พอหลังจากที่ปลงแม่ลงและกำลังจะหันหน้าทิ้งแม่ไป ย่างไปประมาณสิบเมตร ยี่สิบเมตรนี่แหละ แม่ก็เลยตะโกนให้หลังว่า อีนาง ถ้ากลัวหลงทางน่ะ ให้เดินไปตามฮอยที่แม่หักไว้นะลูก แม่ทั้งเว้าทั้งร้องไห้ ไม่ต้องกลัวแม่ลูก ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ ไปโลด ทิ้งแม่ไว้นี่แหละ จะช้าจะเร็วแม่ก็จะเสียชีวิตอยู่แล้ว ขออย่างเดียวให้ลูกนั้นมีความสุข แม่ก็ยอม ไปนะลูก ไปตามฮอยไม้ที่แม่หักไว้ เอ็งจะได้ไม่หลงป่า เมื่อลูกได้ยินดังนั้น ก็เข่าทรุดลงกับพื้น เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า แม่นั้นรักตัวเองยิ่งกว่าชีวิต ขนาดตัวเองเอาแม่มาโผดในป่า เอาแม่มาทิ้งในป่า แม่ก็ยังกลัวตัวเองจะหลงป่า จะลำบาก อุตส่าห์หักหง่าไม้ไว้ให้ พอคิดได้ดังนั้น เขาก็แล่นมาอุ้มเอาแม่ของตน กอดแม่ร้องไห้ ทั้งกับขอโทษ และในที่สุด เขาก็กลับบ้านไปพร้อมกับแม่ เมื่อไปถึง ผู้ชายคนนั้นเห็นเขาพาแม่กลับมา ก็เลยตัดสินใจบอกพ่อกับแม่มาขอเขา เนื่องจากผู้ชายคนนั้นเห็นแล้วว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม่หญิงคนนี้ก็ยังเลือกความดีเลือกความกตัญญู เขาตัดสินใจถูกแล้วที่ลองใจแม่หญิงคนนี้ และเขาก็ภูมิใจว่าเขาได้เมียที่ดี เป็นคนที่เพียบพร้อม ทั้งหน้าตาและความคุณงามความดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งบางทีที่เรากำลังจะเจอความลำบาก เจอทางแยกแห่งความตัดสินใจ บางครั้งบางทีนั้น ฟ้าหรือพรหมลิขิตอาจจะลองใจเราอยู่ก็ได้ สุดท้ายท้ายสุด ขอให้พวกเรานั้นตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม อย่าไปเผลอหลงผิด เพราะนั่นอาจจะเป็นการตัดสินใจผิดอันผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ทำให้ชีวิตของเรานั้นจมจมดิ่งลงในเหวลึก เสกเช่นอีนางอันนี้ ถ้าเกิดตัดสินใจทิ้งแม่กลับไปแล้ว เชื่อเหลือเกินว่า พอกลับมาเฮียนผู้ชายคนนี้จะต้องไม่เอาอีนางอันนี้แน่ เนื่องจากรังเกียจที่อีนางอันนี้เป็นคนอกตัญญู ขอได้รับความขอบคุณจากเพจพ่อใหญ่วา ให้เสียงภาษาไทยโดยแหลวพันตน ขอบคุณครับ